ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผม ทุกทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มา test เสียงนะครับส่งงานนะครับเป็นชุดมินิ สิบสอง นิ้วนะครับไม่มีคาราโอเกะนะครับในเซตนี้นะครับลูกค้ามีของมาเอง หนึ่งอย่างนะครับผมก็คือ switching นะครับตัวแปลงไฟนะครับผม ครับก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมท่านนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่เข้ามาสั่งทำนะครับ ครับชุดนี้ก็จะเป็นงานโทนสีดำนะครับตัดตัดด้วยสีเทานะครับผมที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ก็มีสเปคงานนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับโครงหล่อแม่เหล็ก สอง ก้อนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมไว้คู่นะครับหนึ่งดอกนะครับเล่นคู่กับเสียงกลาง แปด นิ้ว หนึ่ง คู่นะครับ แล้วก็เสียงแหลม หนึ่ง คู่นะครับผม โดยระบบก็จะมี pre นะครับเจ็ด band นะครับแยก sub อิสระ หนึ่ง ตัว แล้วก็เครื่องเล่นบลูทูธ ยู เอส บี Memory Card เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ หนึ่ง เครื่องนั่นเองนะครับแล้วก็พอร์ต Input นะครับ แอล อาร์ หนึ่ง คู่นะครับเอาไว้ให้ลูกค้าเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์หรือ สัญญาณอื่นๆอ่าอย่างเช่นสมาร์ททีวีนะครับโทรศัพท์ iPhone ประมาณ กล่องจานดาวเทียมครับได้หมดนะครับผมที่ต้องการนำเสียงเข้ามาให้ตู้ชุดนี้เป็นชุดขยายเสียงนั่นเองนะครับ ครับแล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับวัดโวลต์นะครับเอาไว้ลูกค้าเช็คไฟนะครับเวลาเราเล่นแรงๆนะครับผม ครับในตู้ชุดนี้ลูกค้าก็ใส่ล้อนะครับเรียบร้อยนะครับผมก็ติดตั้งล้อให้เรียบร้อยนะครับ ครับด้านบนก็จะเป็นระบบ พัดลมห้านิ้วนะครับระบายความร้อนนะครับจากด้านบนออกมาช่องลมด้านหลังนะครับก็จะเป็นช่องนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับผมบวกลบนะครับ ใช้ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับเข้ากับตัวนี้เลยนะครับผมแดงดำนะครับอ่าบวกลบนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายปลั๊กไฟนะครับ ครับแล้วเรามาดูระบบเซตนี้ครับเราต้องหาอุปกรณ์แงะนิดหนึ่งนะครับผม ครับในเซตนี้นะครับก็ switching นะครับลูกค้านะครับก็มีตัวเดิมอยู่แล้วนะครับลูกค้าก็ได้ส่งของมาให้นะครับผมก็เป็นตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับผม สบายๆนะครับระบบไฟนะครับในเซตนี้นะครับ นะครับผมพระเอกของงานของเราก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ คุณภาพเสียงเพราะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอ บี สี่ Channel รุ่นนี้เลยนะครับผม ตัวยาวนะครับผม ก็รอชมนะครับเสียงจริงนะครับสำหรับเจ้าของชุดนี้นะครับผมว่า happy แน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ไวยพจน์นะครับผมทางลูกค้าทางจังหวัดสมุทรปราการอีกครั้งนะครับผม ก็ขอฝากผลงานนะครับในช่องวัฒน์ ออดิโอซาวน์ ชาแนล นะครับผมฝาก พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาเพื่อนๆนะครับกด กระดิ่งติดตามนะครับกดกระ subscribe นะครับผม ฝากผลงานในช่องวัฒน์ ออดิโอซาวน์ ชาแนล ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา test เสียงส่งงานกันเลยนะครับผม
เลยครับผม โอเคแล้วจัดให้นะฮะ ไฟฝ่าวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางประกงทางไม่งงลงเกอเออหาโอเวทกรรมจำภาพจากไปใครตาในอุรารักทมตรงไหมเจ้าทำเหมือนพี่มองเจ้าทำมองพี่เหมือนผ้าพาละกาละเพื่อละนาก่อนละลางไป อย่าระไม่ตัดไปตรีน้องมีแฟน ใหม่ ทิ้งชาวนาไรไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบน นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามภาษาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มีชีวิตแทบขาดรอด เตรียมตัวไว้แล้วเลยเอ้าบางปากของเฮ้ยน้ำลงขึ้นขึ้นลงลงใจอนงบอกละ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 ปากน้ำเข้มเลยขึ้นกระเจิดกระจางใจน้องนางน้ำมันดิ่งใจจ่าจอใจนารีสวยสดงดดังรำน้ำพี่คือคอยจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจะเลือกคอระแม่กันนางงามงอนวอนหลวงพ่อโสธรตุนใจยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกล สุดรู้ได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่พี่อยากคอยพระถูอยู่ที่บางประกงรอบสุดท้ายเอ้าบางปากคงเอ้าน้ำยกขึ้นขึ้นลงลงใจอนงก็กันละละกันละปากน้ำเข้มเลยขึ้นกระเจิดกระจางใจน้องนางนับวันนิ่งจะจ่าต่อใจนารีสวยสดละคนนางรำน้ำพี่ขึ้นคอยจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือคอละแม่กันนางงามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงนุนใจเจ้ายอดชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกล สุดรู้ได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่พี่ยังคอยพระถูอยู่ที่บางประกง เฮ้ ขออยู่ด้วยคนนะจ๊ะ เฮ้ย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 
คนงามพี่ตามประจองน้องเจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ดังเงาเพราะคอยปกป้องพ้องไปเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้
เฮ้ย
ดวงใจพี่ดังก็มีกี่เชือน อัตตาคงเจ้าคงมันดังคงมี สบตามันดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงมันดังน้องแพงน้องเพื่ อนบ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใดเอ๋มา
วัยรุ่นบางแสนว่าไง
โอ้โอ้นวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนเต้าเท่าได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มีเฮ้ยเฮ้ย ดึงซอสเอาเวรกรรมจะคงไม่ทำให้เกิด
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ เมื่อกี้นะครับก็มีสาย นะครับโทรเข้านะครับก็เลยต้อง นะครับประมาณนั้นนะครับมีไลน์มีอะไรลูกค้านะครับทักมานะครับ ก็ต้อง ยุติการบันทึกเสียงไว้ก่อนนะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมเทสเสียงส่งงานลูกค้านะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นชุดสิบสองนิ้วนะครับคาราเอ้ยไม่ใช่คาราโอเกะนะครับสิบสองนิ้วนะครับ ดอกเดียวนะครับผม ลูกค้าไม่ต้องการคาราโอเกะนะครับแล้วก็ไม่มีไฟหน้าดอกด้วยนะครับผมลูกค้าต้องการแบบแนวนี้เลยนะครับเป็น แนวที่ลูกค้าส, สนใจและสั่งทำนะครับผม ครับก็ขอส่วนข้อมูลการติดต่อนะครับก็ติดต่อได้นะครับในข้างล่างคลิปนี้เลยครับทั้ง ไอ ดี ไลน์ Facebook เบอร์โทรก็อยู่ในข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับผม แนะนำกับผมช่างวัดนะครับ ครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมส่วนถ้าใครสนใจก็ข้อมูลการติดต่ออยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ